ไปเที่ยวกันไหม เมืองไทยออกจะกว้าง ข้างทางคือเป้า จุดหมายคือเพื่อนร่วมใจ ไปด้วยกัน เติมพลังใจนะ ใจมันร้องไปเที่ยวไปให้สุดทาง ฟ้าครามน้ำทะเล คุณเขาใกล้ไกล โบกมือให้กัน พวกเราไปพร้อมกัน ไปด้วยกัน เติมพลังใจนะ ใจมันร้องไปเที่ยวไปให้สุดทาง ยิ้มแย้มแจ่มใส เติมความสนุกสนาน เก็บความทรงจำแสนสนุกแน่นอน
ขณะนี้เวลาประมาณตีสาม เช้าแล้วครับ เสียง น้ำที่ธารน้ำ แรงมากครับ จากเมื่อคืนฝนตกหนักนะครับ เรามาในช่วงฝนตกนะครับ เมื่อวานตอนเย็นกำลังจะ มืด ฝนตกพอดีก็เลยค่อนข้างที่จะหาที่พักยาก โทรถามแต่ละที่มีแต่ ห้าพัน หกพันนะครับ เหลือแต่ห้องใหญ่ๆเพราะว่าเรา walk in ก็พอดีขับผ่านมาก่อนจะถึงตัวอำเภอประมาณกิโลกว่านะครับ ก็เลยเห็นบ้านพัก อุ่นไอน้ำติดป้ายไว้อยู่ เราก็เลยลองโทรถามดูแข่งกับฝนด้วย บังเอิญมาว่าง ถามว่าราคาเท่าไหร่บอกว่าห้องละห้าร้อยเอ๊ะเราก็เอะใจห้องละห้าร้อยจะเป็นยังไงเนาะ กว่าจะ ไม่สวยบ้างไม่สบายบ้างไม่ดีบ้างไม่ได้มาตรฐานบ้าง ถามว่า แต่เราก็เหลือสองห้องพอดีเราก็เลย ตัดสินใจเอาไว้ก่อนนะครับ เราก็ จองไว้แล้วก็ รีบลงมาดูนะครับลงมาดูพอลงมาดูปุ๊บก็อือหือนี่ครับ มีเบอร์โทรให้แล้วนะครับ มีอยู่สี่หลัง
ไปด้วยกัน เติมพลังใจนะ ใจมันร้องไปเที่ยวไปให้สุดทาง
เย้ เปิดให้ เปิดละ โอเค นี่ห้องพักห้าร้อย นี่คือถนนที่พักเรานะครับ
เธอเพ้อถึงเขา เธออยากเจอเขาเราไม่มีเขา ไปหาเขานะ ไปดูเขากัน
บรรยากาศที่พักนะครับ
ภูเขานั้นฉันจริงใจ ใกล้ชิดใจแล้วเราใกล้
นี่เขาเรียกบ่อเกลือใช่ไหมลูก นี่คือบ่อเกลือใช่ไหม
ทุกคนรักเขา ภูเขานั้นชัดเจนเต็มไปด้วยแสงแรงส่องทุกคนต่างลองมองเจอแต่รักนั้น เธอเพ้อตลอดวัน ฝันถึงเดินทางไกล ขอให้ใจไม่หวั่นไหว ไปพบภูเขาจริงใจ ยังมีเรื่องราว แห่งความสุขนั้น ทุกคนรวมตัวกัน ในภูเขาจริงใจ ภูเขานั้นชัดเจนเต็มไปด้วยแสงแรงส่องทุกคนต่างลองมองเจอแต่รักนั้น ไปเที่ยวกันไหมเมืองไทยออกจะกว้าง ยังมีเรื่องรา
ใจว่างตัวว่างเที่ยวบ้างทั่วไป
วแห่งความสุขนั้นทุกคน
ฟ้าสวยลมเย็น
รวมตัวกันในภูเขาจริงใจ
น้ำใสใส ใจ ขับรถกินลม
ภูเขานั้นชัดเจนเต็มไปด้วยแสงแรงส่อง
แค่ไหน เที่ยวเมืองไทยไปกับฉัน
ทุกคนต่างลองมองเจอแต่รักนั้น
ใจว่างปักใต้เหนือตะวัน
เที่ยวกันให้มัน
จับมือวิ่งทัน
ภูเขาทะเลทำลึก ทุ่งนาต้นไม้ใหญ่สึก
ที่พักนะครับ
เที่ยวในใจไม่เคยลึก
นี่เขาเรียกบ่อเกลือใช่ไหมลูก
ฟ้าหรือฝน
นี่คือบ่อเกลือใช่ไหม
พรำ ไม่สำคัญ เวลาใจมัน จะเที่ยวคือเธอ เที่ยวเมืองไทยไปกับฉัน ใจว่างปักใต้เหนือตะวัน เที่ยวกันให้มัน จับมือวิ่งทัน ภูเขาทะเลทำลึกทุ่งนาต้นไม้ใหญ่สุด เที่ยวในใจไม่เคยลึก ฟ้าหรือฝน
นี่คือตัวอำเภอ
พรันไม่สำคัญ เวลาใจมัน จะเที่ยวคือเธอ เที่ยวเมืองไทยไปกับฉัน ใจว่างปักใต้เหนือตะวันตะวัน เที่ยวกันให้มัน จะทำมือวิ่งทัน
คือไอรอน
วิ่งทัน
นี่ไงต้นตำรับ
ทุกมือ ทัน
ต้นต้น แล้วน้ำไม่ขาดสายอยากรู้ทำไม
บนเขา
มันจะหมดไหม
ก็ถ้าไม่มีฝนก็หมด
อ๋อ
จอดหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าไง ไปลงไปดู
เสือหรือเปล่า
สายลมจางจาง
อ๋อล็อกรถ
อ๋อ
ล่องลอยจากแดนไป
ห้องมีไปรษณีย์
กระซิบ
อืม
ข้าวไข่เจียวได้ไหม ได้ข้าวไข่เจียว
ไปเที่ยวกันไหม เมืองไทยของเรา
ขอถ่ายวิดีโอนะ นี่ครับทางลงสปันนะครับ
งดจากเรื่องเก่า เราไปด้วยกัน อยู่ที่แดนไทย
คือนี่คือสปันใช่ไหม
ถึง ไหนไปกัน
อ่าสปันนะครับ
ไปแบบโน้นแผน แค่ใจเดินทาง
ไหว้พระสปันนะครับ
ภูเขาทะเล
สาธุยังลูก
น้ำตกสีฟ้า จับมือออกไปสนุกไม่หวั่น
อืม อืม
ยิ้มยามเบิกบาน ที่นี่บ้านเรา
นี่แหละบ้านของหนึ่งต้องเที่ยวละ
เที่ยวง่ายทุกวัน
โอ้ยคิดว่าจะหลง
นู่นน่ะมีคนวิ่ง
ที่พักที่พัก
สุดกันทุกที่
โอ้วิว อืม
ภูเขาทะเล น้ำตกสีฟ้า จับมือออกไปสนุกไม่หวั่น ออกไปพบกัน แดดส่องสดใส
มีเที่ยวด้วย
เพื่อนเก่ามิตรใหม่เราไม่เดียวดาย
โอ้ ตรงไหนคือจุดที่เราจะต้องจอดเข้า ตัวอือฮึ อืมบอกครับ ไปกันนั่งนะ โอเค
อยู่แดนไทย
อืม
ทานอย่างนี้แหละอยู่แบบเที่ยว
ถึง
คือมาพักผ่อน
ไหนไปกัน
ก็มาดูภูเขานี่ไง
อืม
ก็
ไปแบบโน้นแผน
นี่แหละ
แค่ใจเดินทาง ภูเขา ภูเขาทะเล
โอ้น้ำตกคือไฮไลท์
น้ำตกสีฟ้า จับมือออกไปสนุกไม่หวั่น
จอดนะฮะ จอดกันนั่นแหละ
ยิ้มยามเบิกบานที่นี่บ้านเราเที่ยวง่ายทุกวันสุขกันทุกที่
ครูใจดีหรอครู
ภูเขาทะเล น้ำตกสีฟ้า
ปัญหาอยากได้
ไหน
จับมือออกไปสนุกไม่หวั่น ออกไปพบกัน แดดส่องสดใส เพื่อนเก่ามิตรใหม่เราไม่เดียวดาย